สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจความหมายของคำคำหนึ่งที่เอ่อหลายคนอาจจะคุ้นคุ้นหู แต่ก็อาจจะยังไม่รู้ความหมายที่แท้จริง หรือความหลากหลายของมันคำนั้นก็คือกาลกิณีครับ
ค่ะคำว่ากาลกิณี
ใช่ครับ โดยเราจะมองผ่านมุมมองของวิชาโหราศาสตร์แขนงหนึ่ง ที่เรียกว่าทักษายุคนะครับ
อืม ทักษายุค
ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่ถ่ายทอดโดยครูการัณทักษายุค
ใช่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราคือเจาะลึกความหมายกาลกิณีตามแนวทางนี้นะครับ ให้เห็นว่าแค่คำคำเดียวเนี่ย มันแตกความหมายไปได้เยอะจริง
กาลกิณีหลักๆ เลย ก็จะหมายถึงบาป อกุศลกรรม หรือว่าความชั่ว ความไม่ดีไม่งามต่างๆ นะครับ
ๆ ครับ พวกด้านลบๆ ใช่ค่ะ รวมถึงปัญหาอุปสรรค ความยุ่งยาก โชคร้าย หรือความเสื่อมเสีย ชื่อเสียงเสียหาย แต่ที่น่าสนใจคือครูการัณท่านยังรวมถึงความหมายที่เกี่ยวกับสิ่งที่มันแปลก
แปลก
ค่ะ ไม่ปกติ ผิดแผกไปจากธรรมดาหรือสิ่งที่มาจากแดนไกลด้วยค่ะ
อ๋อ
เช่น เรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศ วัฒนธรรมต่างชาติ หรือแม้กระทั่งศาสตร์ที่คนทั่วไปอาจจะมองว่า เอ่อลี้ลับ เข้าใจยาก อย่างโหราศาสตร์เอง
ครับ
หรือไสยศาสตร์ก็จัดอยู่ในกลุ่มความหมายหลักของกาลกิณีตามแนวทางนี้ได้เหมือนกันค่ะ
โห แค่ความหมายหลักๆ นี่ก็กว้างกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับเนี่ย มีทั้งเรื่องบาป โชคร้าย แล้วก็ยังไปถึงเรื่องความแปลกหรือต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าจะให้แคบลงมาอีกนิด เป็นความหมายพื้นฐานที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น ครูการัณก็จะเน้นไปที่ลักษณะของความไม่สมบูรณ์ ความบกพร่อง
ความไม่สมบูรณ์
ค่ะ เช่น ของเสีย ของใช้แล้ว ของมือสอง ของที่มีตำหนิ สภาพไม่สมบูรณ์ หรือหมายถึงความพิการทางร่างกาย หรือแม้แต่เรื่องนามธรรมอย่างการถูกนินทาว่าร้าย การถูกใส่ร้ายป้ายสี
อืม ฟังดูแล้วเหมือนการกาลกิณีจะเกี่ยวกับด้านลบ ความไม่สมบูรณ์เป็นหลักเลยนะครับ แต่ก็มีคำที่สะดุดหูคือแปลกกับต่างประเทศนี่แหละครับ มันทำให้เริ่มสงสัยแล้วว่า แล้วถ้าเป็นเรื่องของคนหรืออาชีพล่ะครับ การกาลกิณีตามแนวทางครูการัณ จะสื่อถึงบุคคลประเภทไหน หรืออาชีพอะไรได้บ้าง มันจะออกมาในโทนลบอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะครูการัณท่านให้มุมมองที่หลากหลายมาก ในมุมของบุคคลและอาชีพนะคะ การกาลกิณีอาจจะหมายถึงชาวต่างชาติ คนต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่มีบุคลิกลักษณะ รูปร่างหน้าตาที่ดูแปลกแตกต่างจากคนทั่วไปในสังคม
ครับ
คนที่มีความพิการทางร่างกาย หรือคนที่ดูภายนอกแล้วอาภัพ อาจจะดูขาดโอกาส หรือมีชีวิตที่ลำบากกว่าคนอื่น อันนี้คือด้านหนึ่งที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ
ครับ อันนี้พอเข้าใจได้ตามความหมายเรื่องความบกพร่องหรือความแปลกแยก
แต่ครูการัณท่านไม่ได้หยุดแค่นั้นค่ะ ท่านยังขยายความไปถึงกลุ่มคนที่แตกต่างในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นด้านบวกหรือด้านพิเศษก็ได้นะคะ
อ้าว มีด้านบวกด้วย
ใช่ค่ะ เช่น หมายถึงบุคคลที่เป็นอัจฉริยะ มีความคิดที่ล้ำหน้า ล้ำยุคเกินกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจได้ ศิลปินที่มีแนวทางเป็นของตัวเองมากๆ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูง ไม่เดินตามกระแสสังคม
อืม
หรือผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ลี้ลับต่างๆ อย่างนักโหราศาสตร์ หมอดู นักพลังจิต รวมถึงอาชีพสมัยใหม่อย่างโปรแกรมเมอร์ แฮกเกอร์ ที่ทำงานกับระบบที่ซับซ้อน คนทั่วไปเข้าไม่ถึง
ครับครับ
นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นคว้าวิจัยในเรื่องที่แปลกใหม่มากๆ หรือแม้กระทั่งคนที่ต้องเดินทางไปไกลบ้าน ไปประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นในต่างแดน ก็สามารถตีความเชื่อมโยงกับอิทธิพลของกาลกินีในแง่มุมนี้ได้
โห อันนี้ถือว่าพลิกความคาดหมายเลยนะครับ จากคำที่ฟังดูมีความหมายเชิงลบ กลายเป็นว่าในมุมมองของครูการัณ สามารถหมายถึงความเป็นอัจฉริยะ ความเป็นศิลปินที่มีแนวทางเฉพาะตัว หรือแม้กระทั่งการประสบความสำเร็จในต่างประเทศได้ด้วย แสดงว่าความแตกต่างหรือความไม่ปกติที่กาลกินีสื่อถึงเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ดีเสมอไป
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญที่ครูการัณพยายามจะสื่อสารว่า อย่ามองอะไรเพียงด้านเดียว กาลกินีในทักษายุคจึงไม่ได้แปลว่าแย่เสมอไป แต่มันคือความแตกต่าง หรือความไม่เหมือนใคร
ครับ
ซึ่งพอเราเชื่อมโยงไปถึงเรื่องนิสัย มันก็จะสอดคล้องกันค่ะ คนที่มีดาวกาลกินีเด่นในดวงชะตาตามหลักทักษายุค มักจะมีลักษณะนิสัยที่เป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ชอบเดินตามกรอบที่สังคมตีไว้ให้ มีความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ ไม่ยึดติดกับขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมๆ กล้าที่จะแตกต่าง
อืม
ซึ่งถ้ามองในแง่ดีคุณสมบัติเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่อาจจะเป็นลักษณะของนักปฏิวัติ นักเปลี่ยนแปลงสังคม หรือคนที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นมาเปลี่ยนแปลงโลกได้เลยค่ะ
น่าทึ่งมากครับ เหมือนเหรียญสองด้านจริงๆ จากคำที่คนส่วนใหญ่กลัว กลับกลายเป็นมีศักยภาพของความเป็นอัจฉริยะ หรือนักสร้างสรรค์ซ่อนอยู่ด้วย แล้วถ้าเปลี่ยนจากคนมาเป็นสิ่งของบ้างล่ะครับ กาลกินีจะไปปรากฏในลักษณะไหนได้บ้าง
ก็จะสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องความไม่สมบูรณ์และความแปลกนั่นแหละค่ะ คืออาจจะหมายถึงสิ่งของที่มีตำหนิ ของที่ชำรุดเสียหาย ของมือสอง ของเก่าเก็บ หรือของที่ดูแปลกๆ หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้าน ของหายาก ของสะสมแปลกๆ
ครับ
รวมถึงของที่ผิดกฎหมาย ของหนีภาษี ของอันตราย เช่น อาวุธ วัตถุระเบิด สารเคมีอันตราย หรือของที่เชื่อกันว่าเป็นอัปมงคล ของที่นำความโชคร้ายมาให้ หรือสิ่งของอะไรก็ตามที่มักจะสร้างเรื่องยุ่งยาก ปัญหาจุกจิกกับเจ้าของอยู่เสมอค่ะ
พอจะนึกภาพออกครับ เหมือนของที่ไม่สมบูรณ์ หรือของที่ดูไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ แล้วถ้าเป็นสถานที่ล่ะครับ พื้นที่แบบไหนที่ครูการัณมองว่าเชื่อมโยงกับพลังของกาลกิณีได้บ้างครับ
ครูการัณท่านให้ตัวอย่างไว้หลายหลากหลายเลยค่ะ เช่น แน่นอนว่าต้องมีต่างประเทศ ที่รกร้าง ป่าเขาทุรกันดาร สุสาน หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงยามค่ำคืน แหล่งอบายมุขต่างๆ สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วย การรักษาอย่างโรงพยาบาล
ครับ โรงพยาบาล
โดยเฉพาะแผนกฉุกเฉิน ห้อง ไอ ซี ยู แผนกผู้ป่วยโรคแปลกๆ โรคระบาด เรือนจำ เขตชายแดนที่เป็นพื้นที่ขัดแย้ง หรือสถานที่ที่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง มีคนเสียชีวิต ก็ถือเป็นสถานที่ที่สะท้อนความหมายของกาลกิณีได้ค่ะ
ฟังดูแล้วสถานที่เหล่านี้ล้วนมีบรรยากาศของความไม่ปกติ ความเสี่ยง หรือความห่างไกลแฝงอยู่ทั้งนั้นเลยนะครับ เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ความหมายกว้างๆ มาถึงคน สิ่งของ สถานที่ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะกังวลมากที่สุด คือผลกระทบต่อชีวิตประจำวันโดยตรง เช่นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ
ครูการัณก็ได้ให้แนวทางความหมายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในแต่ละด้านไว้อย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่คือแนวโน้มหรือความหมายที่เป็นไปได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนเสมอไปนะคะ
ครับครับ เข้าใจครับ
อ่า เริ่มที่การกระทำนะคะ ถ้ามองในเชิงความเชื่อหรือไสยศาสตร์ กาลกิณีอาจหมายถึงการถูกกระทำย่ำยี ถูกคุณไสยมนต์ดำ หรือพลังงานลบต่างๆ เล่นงานได้
อืม
ในด้านการงานก็อาจจะประสบกับอุปสรรคปัญหาในที่ทำงานให้ง่ายกว่าปกติ อาจจะถูกเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายกลั่นแกล้ง ใส่ร้ายป้ายสี ถูกแทงข้างหลัง หรือต้องเจอกับงานที่มีแต่ปัญหาจุกจิกกวนใจ แก้เท่าไหร่ก็ไม่จบไม่สิ้น งานที่ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำทิ้งไว้ หรืองานที่ยากและซับซ้อนมากๆค่ะ
โห งานเข้าเลยนะครับ
ส่วนเรื่องการเงิน อันนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาค่ะ คืออาจจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์สินเงินทองได้ง่าย การเงินติดขัด มีปัญหาหมุนเงินไม่ทัน ชักหน้าไม่ถึงหลัง เป็นหนี้เป็นสินรุงรัง หรืออาจจะถูกหลอกลวง ถูกฉ้อโกงในเรื่องผลประโยชน์ทรัพย์สินได้ง่ายกว่าคนอื่น
เรื่องเงินนี่สำคัญเลยนะ
ค่ะ ด้านความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเจอปัญหาได้บ่อยค่ะ เช่น ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ มีเรื่องไม่เข้าใจกันง่าย หรือไปผูกพันกับความรักที่เป็นไปไม่ได้ ความรักที่ไม่สมหวัง รักต้องห้าม รักสามเศร้า หรือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน สุดท้ายคือเรื่องสุขภาพค่ะ กาลกิณีมักจะเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บที่ดูผิดปกติ อาจจะเป็นโรคทางกายหรือโรคทางจิตใจที่หาสาเหตุได้ยากวินิจฉัยลำบาก หรือเป็นโรคที่รักษายากรักษาไม่หายขาด ต้องทนทุกข์ทรมาน หรือที่เรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมนั่นเองค่ะ
ฟังดูแล้วแต่ละด้านก็มีโอกาสเจอเรื่องท้าทายไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย แล้วเรื่องโชคลาภล่ะครับ อย่างการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง กาลกิณีมีบทบาทในเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
มีค่ะ แต่ก็มาในรูปแบบที่แปลกๆอีกเช่นกัน ตามแนวทางครูการัณนะคะ ในเรื่องการเสี่ยงโชค กาลกิณีอาจจะไม่ได้ให้โชคตรงๆแบบปกติ แต่เป็นการให้โชคจากสิ่งที่คนอื่นมองข้าม หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเสียหาย ความไม่ปกติ
อ๋อ ยังไงครับ
เช่น อาจจะได้โชคจากเลขที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ เลขทะเบียนรถคันที่ประสบอุบัติเหตุ หรือรถที่เพิ่งซ่อมมา เลขที่บ้านที่เพิ่งมีปัญหา หรือเลขที่ได้มาจากสิ่งของที่ชำรุด เสียหาย มีตำหนิ หรือของแปลกๆที่ได้มาโดยบังเอิญค่ะ
<laughs> นี่ก็ยังคงคอนเซปต์ความแปลกหรือไม่ปกติอยู่นะครับเนี่ย แล้วถ้าเรามองภาพรวมกว้างขึ้นไปอีก ในแง่ของสถานการณ์ทั่วไป หรือในเชิงที่ลึกซึ้งกว่านั้น เช่น เชิงจิตวิญญาณ กาลกิณีมีความหมายว่าอย่างไรครับ
ถ้ามองในแง่ของสถานการณ์ทั่วไปนะคะ การมีกาลกิณีเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็มักจะหมายถึงการที่อาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค หรือมีเรื่องราววุ่นวายยุ่งยากที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าปกติค่ะ
เหมือนมีเรื่องให้แก้ตลอด
ใช่ค่ะ ส่วนถ้ามองในเชิงความสิริมงคล หรือเชื่อมโยงกับหลักการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ครูการัณท่านอธิบายไว้หลายมิติที่น่าสนใจค่ะ เช่น ในเชิงฮวงจุ้ย กาลกิณีก็เหมือนพลังงานที่ไม่ดี การมีของแตกหักเสียหายอยู่ในบ้าน ก็เหมือนเป็นการสะสมพลังงานด้านลบ
ครับ
ครูการัณจึงแนะนำให้นำสิ่งของเหล่านี้ออกจากบ้านหรือซ่อมแซมให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อพลังงานของผู้อยู่อาศัยค่ะ
อ๋อ ทำให้บ้านสะอาดสะอาดว่างั้นเด้อ
ประมาณนั้นค่ะ ในเชิงธาตุตามหลักทักษายุค กาลกิณีจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มธาตุลม ซึ่งธาตุลมโดยธรรมชาติก็สื่อถึงความไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนไหว และบางครั้งก็หมายถึงสิ่งแปลกปลอมที่พัดผ่าเข้ามาได้
อืมธาตุลม
ในเชิงฤกษ์ยามวันที่ตรงกับกาลกิณีตามหลักทักษะก็มักจะถูกมองว่าเป็นวันที่ควรหลีกเลี่ยงในการประกอบพิธีมงคลต่างๆ หรืองานสำคัญที่ต้องการความราบรื่นเป็นพิเศษ เพราะอาจจะมีอุปสรรคหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ง่าย
ครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง
ค่ะ และในเชิงจิตวิญญาณ มุมนี้ ครูการัณมองว่าลึกซึ้งที่สุดค่ะ คือการที่กาลกิณีปรากฏขึ้นในดวงชะตาหรือในชีวิต มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือน หรือเป็นกระจกสะท้อนให้เราได้เห็นถึงผลของกรรมเก่าที่เราเคยกระทำไว้ แม้ว่าจะเป็นในอดีตชาติหรือในชาตินี้ก็ตาม
กรรมเก่า
ใช่ค่ะ และมันบังคับให้เราต้องเผชิญหน้ากับความจริงนั้น เพื่อหาทางแก้ไข ปรับปรุงตัวเอง หรือชดใช้ในสิ่งที่เคยทำไว้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นสัญญาณเตือนหรือบทเรียนที่เข้ามาในรูปแบบต่างๆ แล้วถ้าเราอยากจะบรรเทาผลกระทบ หรืออยากทำบุญที่เกี่ยวข้องกับกาลกิณีโดยตรง ครูการัณมีคำแนะนำในเรื่องนี้ไหมครับ
มีคำแนะนำค่ะ นอกเหนือจากการสร้างบุญกุศลทั่วไป เช่น การรักษาศีล การภาวนา หรือการทำทานตามปกติแล้ว ครูการัณแนะนำว่าการทำบุญที่อาจจะสอดคล้องหรือช่วยบรรเทาผลของกาลกิณีได้เป็นพิเศษ อาจจะเป็นการทำบุญกับผู้ที่ด้อยกว่า หรือผู้ที่ประสบความยากลำบาก
เช่นใครบ้างครับ
เช่นการบริจาคสิ่งของจำเป็น หรือให้ความช่วยเหลือแก่คนพิการ คนทุพพลภาพ หรือการบริจาคเงินเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆ หรือผู้ที่ขาดแคลนโอกาสทางการศึกษาค่ะ เหมือนเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ประสบความไม่สมบูรณ์ หรือความขาด ซึ่งเชื่อมโยงกับความหมายหนึ่งของกาลกิณีนั่นเอง
อ๋อ เป็นแนวทางการทำบุญที่ตรงจุดดีครับ แต่ฟังมาทั้งหมดนี้ก็ยังรู้สึกว่าความหมายส่วนใหญ่ของกาลกิณีมันเอนเอียงไปทางด้านลบ หรือด้านที่ท้าทายค่อนข้างเยอะ อย่างที่ครูการัณท่านเน้นเสมอว่าทุกอย่างมีสองด้าน กาลกิณีในมุมมองของท่านต้องมีด้านบวก หรือมีวิธีที่เราจะรับมือกับมันในเชิงสร้างสรรค์ได้บ้างใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าเจอแล้วต้องยอมแพ้หรือหวาดกลัวอย่างเดียว
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และนี่คือประเด็นที่ครูการัณให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะ ท่านย้ำเสมอว่าในวิชาทักษายุค ไม่มีดาวดวงไหนให้คุณหรือให้โทษอย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์กาลกิณีก็เช่นกัน
ครับ
แม้ว่าความหมายพื้นฐานจะดูเหมือนเน้นไปที่ด้านลบ อุปสรรคหรือความไม่สมบูรณ์ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สามารถให้ผลลัพธ์ในเชิงบวก หรือแฝงโอกาสบางอย่างไว้ได้เหมือนกันค่ะ
และผลลัพธ์เชิงบวกที่ว่านั้นมันเป็นอย่างไรได้บ้างครับ
ครูการัณอธิบายว่า ในบางครั้งความโชคร้าย ความผิดหวัง หรืออุปสรรคที่กาลกิณีนำเข้ามา มันอาจจะกลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่ทำให้เราได้ตื่นรู้ ได้ค้นพบสัจธรรมบางอย่างในชีวิต ที่ปกติเราอาจจะมองไม่เห็นทำให้เราเกิดปัญญา มีภูมิคุ้มกันทางใจที่แข็งแกร่งมากขึ้น
อืม
หรือบางครั้งในวิกฤตที่ดูเหมือนจะเลวร้ายที่สุด มันกลับมีโอกาสซ่อนอยู่ทำให้เราสามารถพลิกสถานการณ์ สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ หรือสามารถมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองว่าไร้ค่า เป็นขยะ แล้วนำมาสร้างประโยชน์ สร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นมาได้ เหมือนเปลี่ยนของเสียให้เป็นทองคำนั่นแหละค่ะ
โอ้โห มุมมองนี้น่าสนใจมากครับ คือในความมืดมิดก็มีแสงสว่างซ่อนอยู่ แล้วแนวทางการรับมือแบบเป็นรูปธรรมล่ะครับ ครูกาลันมีคำแนะนำไว้อย่างไรบ้างสำหรับคนที่อาจจะมีดาวกาลกิณีเด่น หรือกำลังเผชิญสถานการณ์ที่คล้ายกับความหมายของกาลกิณีอยู่
ครูการัณให้แนวทางไว้หลายอย่างเลยค่ะ ที่โดดเด่นและน่าสนใจมากๆ คือ การพลิกชะตาหรือเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ
เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีอะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการใช้ประโยชน์จากความหมายของกาลกิณีโดยตรงเลย คือแทนที่จะรอให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น ก็ชิงลงมือทำในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความหมายนั้นๆไปเลย
ยังไงครับ
เช่น ถ้าในดวงชะตามีดาวกาลกิณีที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ความเจ็บป่วย ก็อาจจะหันไปประกอบอาชีพที่ต้องคลุกคลีกับเรื่องเหล่านี้โดยตรง เช่น เป็นแพทย์ พยาบาล บุรุษพยาบาล เจ้าหน้าที่ห้องดับจิต สัปเหร่อ หรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับประกันชีวิต ประกันสุขภาพ
อ๋อ เข้าไปคลุกคลีกับมันเลย
ใช่ค่ะ ถ้ากาลกิณีเกี่ยวข้องกับของเสียของสกปรก ก็อาจจะไปทำธุรกิจรีไซเคิล การจัดการขยะ บำบัดน้ำเสีย หรือถ้าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศ ก็ให้ไปทำงานกับบริษัทต่างชาติ ใช้ภาษาต่างประเทศในการทำงาน หรือเดินทางไปทำงานหรือใช้ชีวิตในต่างประเทศเลย การทำแบบนี้เหมือนเป็นการแก้เคล็ด หรือใช้พลังงานของกาลกิณีในเชิงรุกนั่นเองค่ะ
เข้าใจเลยครับ เป็นการแก้เคล็ดที่น่าสนใจมาก
ค่ะ อีกอย่างคือการปรับทัศนคติ mindset shift คือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามา จากเดิมที่มองว่าเป็นโชคร้าย เป็นเรื่องแย่ๆ ให้เปลี่ยนมามองว่ามันคือบททดสอบ คือความท้าทาย
มองเป็นบททดสอบ
ค่ะ ที่จักรวาลส่งมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ ได้ฝึกฝน ได้พัฒนาตัวเองให้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ถ้าเราผ่านมันไปได้ เราก็จะเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ครับผม
และสุดท้ายคือข้อคิดเชิงลึกค่ะ ครูกาลันมองว่ากาลกิณีไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตาภายนอกเท่านั้น แต่มันเป็นเหมือนกระจกเงาที่ส่องสะท้อนให้เราเห็นถึงกรรมเก่า หรือสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีต
กระจกเงา
ใช่ค่ะ และที่สำคัญมันยังช่วยชี้ให้เราเห็นถึงจุดอ่อนหรือปมที่ซ่อนอยู่ในใจเราเอง การที่เราเจอปัญหาซ้ำๆในเรื่องเดิมๆ มันอาจจะกำลังบอกเราว่าเรายังมีจุดที่ต้องแก้ไขปรับปรุงนะ การยอมรับความจริงในส่วนนี้ เรียนรู้จากความผิดพลาด คือหนทางแห่งการเติบโตทางจิตวิญญาณที่แท้จริงตามแนวทางที่ครูการันชี้นะครับ
เป็นแนวทางที่ลึกซึ้งและปฏิบัติได้จริงมาก ๆ เลยครับ ทั้งการแก้เคล็ดด้วยอาชีพ การปรับมุมมอง และการมองให้เห็นถึงบทเรียนทางจิตวิญญาณ แล้วถ้าเผื่อมีคนฟังที่คุ้นเคยกับศาสตร์อื่น ๆ อย่างพวกสัญลักษณ์ หรือไพ่ทาโร่ พอจะมีอะไรที่เทียบเคียง หรือพอจะเชื่อมโยงให้เห็นภาพความหมายของกาลกิณีได้ชัดขึ้นไหมครับ
ก็พอจะมีสัญลักษณ์หรือไพ่บางใบที่ความหมายใกล้เคียงหรือสะท้อนแง่มุมบางอย่างของกาลกิณีได้ค่ะ เช่น ถ้าเป็นสัญลักษณ์ก็อาจจะนึกถึงภาพของโซ่ตรวน สื่อถึงพันธนาการข้อจำกัด
โซ่ตรวน
รูปกะโหลก สื่อถึงความตาย การสิ้นสุด หน้ากาก ความไม่จริงใจ การหลอกลวง หรือสัญลักษณ์ดาวห้าแฉกกลับหัว มักจะเชื่อมโยงกับด้านมืดไสยศาสตร์
ครับ
ส่วนถ้าเป็นไพ่ทาโร่ที่มีความหมายสะท้อนแง่มุมต่างๆ ของกาลกิณีได้ค่อนข้างดีก็เช่น ไพ่ The Devil หมายเลข สิบห้า ซึ่งสื่อถึงพันธนาการ กิเลสตัณหา การถูกครอบงำ
The Devil.
ไพ่ The Tower หมายเลข สิบหก สื่อถึงหายนะ การพังทลายอย่างฉับพลัน
The Tower นี่น่ากลัวเลย
ค่ะ ไพ่สิบดาบ Ten of Swords หมายถึงความเจ็บปวด ความพ่ายแพ้ถึงขีดสุด การถูกหักหลัง และไพ่ห้าเหรียญ Five of Pentacles ที่สื่อถึงความยากลำบาก ความขาดแคลน การถูกทอดทิ้ง ซึ่งไพ่เหล่านี้ก็สะท้อนมิติด้านลบ และความท้าทายต่างๆ ที่กาลกิณีอาจนำมาได้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ
ขอบคุณมากครับ การเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์และไพ่ทาโร่น่าจะช่วยให้หลายคนเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เอาละครับ เราได้สำรวจความหมายอันหลากหลาย และซับซ้อนของคำว่ากาลกิณี ตามแนวทางของครูการัณทักษายุคกันไปอย่างละเอียดทีเดียว ตั้งแต่ความหมายหลักพื้นฐานไปจนถึงบุคคล อาชีพ สิ่งของ สถานการณ์ ผลกระทบต่างๆ รวมถึงมุมมองเชิงบวก และแนวทางการรับมือที่น่าสนใจมากๆครับ
มีสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่เราอยากจะเน้นย้ำ และเป็นสิ่งที่ครูการัณท่านเน้นย้ำอยู่เสมอในการสอนเลยนะคะ
ครับ
นั่นก็คือทั้งหมดที่เราได้อธิบายแจกแจงความหมายต่างๆ ของกาลกิณีไป ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมไหนก็ตามนะคะ ขอให้เข้าใจตรงกันว่า นี่เป็นเพียงแนวทางเบื้องต้น
ครับ เบื้องต้นเท่านั้น
เป็นเพียงตัวอย่างความหมายในแต่ละหมวดหมู่เท่านั้นนะคะ
ใช่เลยครับ ตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ ต้องขีดเส้นใต้ตัวหนาๆไว้เลย เพราะครูกลันท่านจะบอกเสมอว่า ในทางปฏิบัติจริง เวลาที่เราจะพยากรณ์ดวงชะตาให้ใครสักคน หรือแม้กระทั่งดูดวงของตัวเองก็ตามเนี่ย เราไม่ได้ดูแค่ความหมายของดาวกาลกินี หรือดาวดวงใดดวงหนึ่งเพียงดวงเดียว หรือดูแค่ตำแหน่ง สองสาม ตำแหน่งในดวง แล้วก็สรุปฟันธงไปเลยว่าชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ถูกต้องที่สุดค่ะ นั่นไม่ใช่หลักการของโหราศาสตร์ทักษายุคหรือโหราศาสตร์ที่ดีเลย หลักการสำคัญที่ครูการัณและนักโหราศาสตร์ทุกคนยึดถือคือ เราจำเป็นต้องดูดาวทั้งกระดานค่ะ ดูความสัมพันธ์ระหว่างดาวแต่ละดวง ดูตำแหน่งที่ตั้ง ดูมุมสัมพันธ์ต่างๆ ดูความเข้มแข็งหรืออ่อนแอของดาวแต่ละดวง ประกอบกันทั้งหมด
อืม ต้องดูเยอะเลย
นอกจากนี้ยังต้องดูสถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าของดวงชะตา ดูบริบทแวดล้อมในชีวิตของเขา
เป็นการชี้แจงที่ชัดเจนและสำคัญมากครับ ทำให้เราเข้าใจว่าการพยากรณ์จริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ต้องพิจารณาองค์ประกอบรอบด้านมากกว่าแค่ความหมายของดาวดวงเดียวจริง ๆ ครับ วันนี้ถือเป็นการเจาะลึกที่ได้ทั้งความรู้ความเข้าใจที่กว้างขึ้น
และการพูดคุยวันนี้มันก็ชวนให้เราได้ขบคิดต่อไปอีกนะคะว่า ถ้ากาลกิณีในความหมายหนึ่งคือความแตกต่าง คือความไม่สมบูรณ์ คือความเป็นอื่น หรือความท้าทาย บางทีการที่เราเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจ โอบรับหรือแม้กระทั่งหาวิธีที่จะใช้ประโยชน์จากแง่มุมเหล่านี้ ในชีวิตของเราหรือในตัวตนของคนอื่น แทนที่จะหวาดกลัวผลักไสหรือปฏิเสธมันเพียงอย่างเดียว
ครับ
มันอาจจะนำพาเราไปสู่ความแข็งแกร่งในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง หรืออาจจะจุดประกายให้เกิดนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ หรือเส้นทางชีวิตใหม่ๆ ที่น่าสนใจขึ้นมาก็เป็นได้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปลองคิด ลองสำรวจในชีวิตของตัวเองดูค่ะ
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่กระตุ้นความคิดได้ดีมากเลยครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทักให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบทางวางวิธีวาสนาจัดหาเลิกยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทยมิให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อนยืดยาตัดทอนพอมอกพอไม่ตามกฎขันห้านำมาแค่แค่นึกนับฉับไว้หวังให้ยาวนานยนย่อราศีวิธีมักแปดเกิดมีปีแฝดสี่ปีเรียกขานแฝดเดือนมีสี่ช่วยชี้ตำนานเรียกได้อาถรรพ์ว่าแบบของไทยสี่คู่แปดหัวปลโปเคล้าคลองชี้คอบกพร่องทุกแง่แก้ไขเรื่องปีเดือนวันดิที่มีใช้สี่อย่างของไทยใช้ได้ครบปอง คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทักให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบทางวางวิธีวาสนาจัดหาเลิกยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทยมิให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อนยืดยาตัดทอนพอมอกพอไม่ตามกฎขันห้านำมาแค่แค่นึกนับฉับไว้หวังให้ยาวนานอีกหนึ่งวาสนาค้นหามาเพิ่มคือเครื่องมือเสริมไทยและตัดตรงไทยได้แม่นมอกเฉพาะเจาะจงแก้โรคมึนงงได้ตรงต้องการให้ชื่อตำราทักษายุคศาสตร์ใครขอประกาศสงวนสิทธิสืบสานให้มันให้คงยืนยงกาลนานประจักษ์หลักฐานคู่ล่าฟ้าดิน คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทักให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบทางวางวิธีวาสนาจัดหาเลิกยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทยไม่ให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อนยืดยาตัดทอนพอเหมาะพอไม่ตามกฎขันห้านำมาแค่แค่นึกนับฉับไว้หวังให้ยาวนาน